ใช่แวนด้าเคยมาเล่าจำได้อยู่เล่านาน
เมื่อช่วงเย็นผมดูคลิป
ด้วย
เกี่ยวกับที่รถบัส ที่แถวแถวดอนเมืองหรือใกล้ๆเขาเรียกว่าแถวนั้นแหละโดยประมาณนะที่เกิดเหตุอะไฟไหม้อะ นักเรียนตาย23คนน่ะ ก็เริ่มมีคนได้ยินเสียงคนร้องไห้ นะเริ่มมีคนได้ยิน เสียงร้องไห้อยู่แถวนั้น นะครับ ก็แสดงว่าบางจิตวิญญาณน่ะเขารู้ตัว แต่จริงๆตายลักษณะอย่างเนี้ย เขาจะ น่าจะพอรู้กันก่อนแล้ว นะ ว่าโอ้หนีไม่ได้ออกไปได้ มันมีโอกาสที่จะไม่รอดเยอะเนี่ย โดยมากก็จะ รู้แต่นอกจากบางจิตวิญญาณที่บางคนที่ อาจจะยังมีความหวังว่าเดี๋ยวอาจจะรอดแล้วก็ปุ๊บปั๊บขาดอากาศหายใจ ก็คือพอตายปุ๊บวิญญาณออกมาก็จะงงๆอยู่ในช่วงต้น หรือบางครั้งก็จะรู้ทันทีว่า เราได้ตายแล้ว แต่บางจิตวิญญาณออกมาเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ได้เขาอาจจะไปอยู่ตรงไหนที่ เวิ้งว้างนะครับดำหรือขาวแล้วแต่บุญที่แต่ละคนได้สร้างสม ได้ทำมา อันนี้ที่ผมมาเล่าบอกอย่างนี้ได้เพราะว่าผมไม่ใช่ ไปบอกถึงพวกเขานะผมไม่ได้บรรลุไม่ได้รู้ว่าพวกเขาเป็นจิตวิญญาณแล้วรู้ยังไง แต่อันนี้มาจากประสบการณ์ผมที่ เคยแบบโดนยิงหัวและวูบแล้วก็วิญญาณหลุดจากร่างนะครับ แล้วก็บางจิตวิญญาณพอวูบปุ๊บเขาอาจจะไปโผล่อีกที่หนึ่งเลยก็ได้เช่น ถ้าจิตเขานึกถึงพ่อแม่พี่น้อง นึกถึงที่บ้านเขาก็อาจจะไปโผล่ตรงนั้นเลยก็ได้ นะครับอันนี้เนื่องด้วย จิตเป็นหลักนะแล้วก็ บุญกรรม นะครับที่แต่ละคนได้สั่งสมมานะว่าจะนำพาไปไหนก่อน แต่แน่นอนก็คือที่เรารู้ ตามธรรมเนียมไทยก็คือว่า เขาจะรู้อีกทีหนึ่งก็คือมีการนำธูปทำพิธีนำพระไป สวดมนต์บอกกล่าวนะครับแล้วก็ให้ตามกับรถที่มาขนศพกลับไปในแต่ละจังหวัด เห็นบางกลุ่มก็จัดงานพร้อมกันเลยนะ รู้สึกเขาจะจัดงานศพพร้อมกันนะ ใช่ไหมเด็กผมดูเมื่อเย็นน่ะเขาก็ตั้งไว้บนโต๊ะแล้วมีกระถางธูปแบบหลายพร้อมกันเนาะ
พร้อมกัน
แล้วก็ตอนเนี้ยเมื่อมีเสียงพระสวด
พร้อมกัน ครู
มีการจุดธูปมีการอธิษฐานจิตเชิญดวงวิญญาณ
เรียน
ตรงเนี้ยแหละบางครั้งพวกเขาอะ ก็จะมาอยู่รวมๆกันนะครับผม อันนี้ในกรณีของการตายซึ่งเป็นผีกรณีอื่นผมไม่ขอยกตัวอย่างตัวตรงนี้นะ ถ้าบางคนตายแล้วมีเวรกรรมมีบาปกรรมทำชั่วไว้เยอะ จิตวิญญาณที่ชั่วร้ายมากๆพอตายปุ๊บบางครั้งก็โดนดูดลงนรกไปเลยนะครับผม หรือมีท่านนิรยาบาลโยมบาลมารับตัวไปเลยทันที นะครับกรรมหนักมากก็ดูดไปเลย แต่ถ้าเกิดมีบุญเยอะๆก็อาจจะได้ขึ้นสวรรค์วิมานไปเลยก็ได้นะ ราชรถมาเกย แต่ถ้าเกิดไม่มีบุญเขาที่ผมบวชเรียนมาแล้วหลวงพ่อท่านเคยสอนไว้ท่านก็ ดูมาจากพระไตรปิฎกหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะก็บอกว่าบางจิตวิญญาณเนี่ย บุญก็ไม่ได้ทำบาปก็ไม่ได้ทำคือจะไปสวรรค์ก็ไม่ได้จะลงนรกก็ยังไม่มีอะไรให้ต้องลงเขาก็จะอยู่วนเวียนวนเวียนอยู่บนโลกเนี่ยแหละเป็นภพที่ซ้อนภพกับพวกเราเนี่ยแหละนะ อันนี้คือที่ผมเคยบวชเณรแล้วก็ หลวงพ่อท่านพูดให้ฟังนะครับ ตอนนี้ระหว่างอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนก็รอญาติพี่น้องคนทั่วไปที่ใครนึกถึงเขาแล้วก็ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ เมื่อเขาบุญเยอะๆๆๆมากขึ้นเขาก็อาจจะมีไปต่อนะ ก็นั้นพวกเราก็ รับรู้ข่าว ใครสูญเสียอะไรก็ทำจิตนิ่งแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไปด้วย จะดีครับ อย่าฟังข่าวแล้วเฉยๆ นะครับ อุทิศบุญให้เขาด้วย นะ คุณ user 53065เคยเจอผีไหมครับ เปิดไมค์คุยได้ครับ เคยเจอไหม คุณสมชาติมาแล้วสวัสดีนะครับ
สวัสดีคุณสมชาติ
ผีเป่าขลุ่ย
โอ้คุย
นี่คือเจอผีเป่าขลุ่ยค่ะ
ร้องเพลง
อ่ะรอ
สวัสดีทุกจอนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังข้างล่างใครเจอผีอยากจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์เชิญขึ้นมาได้นะครับผม ใครมีเพื่อนเป็นผีตอนนี้ก็ช่วยบอกว่าคนที่เคยไปหลอกไว้ช่วยไปตามเข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ
ดู
ให้มันมาเล่านะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาจริงๆนะ
ช่ วยกันทำงานหน่อยครับช่วยกันทำงานหน่อยนะครับงานนี้ได้บุญนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาจริงๆนะ เดี๋ยวเขาจะมาจริงๆนะ ที่เป็นข่าวอะที่ว่ารถอะไรนะรถหกล้ออะที่ขับรถอะ
ทำไม รถหกล้อทำไมข่าวอะไร
ที่ดูใน TikTok อะดูใน TikTok ดูในเฟซ ที่ว่ารถขับเองอะนะ
อ๋อครับ ตอนเด็กๆผมก็เคยเจอ
รถขับเองหวยก็ออก
ไอ้รถที่มันวิ่งเองได้อะไรเงี้ยเคยเจอ
ตรงๆใช่
ขยับเขยื้อนเอง
ตอนนี้ก็มีข่าวอะไรนะที่แถวนครนายกอะ ที่ว่า หลอกตามหลอกรถให้เกิดอุบัติเหตุอะ แถวนครนายกอะตอนเนี้ย
อื ม ยังไงครับข่าวประมาณไหนครับ
แล้วมี แล้วมีข่าวแล้วมีไอ้ ช่องหนึ่งที่เด็กเขาไอ้ไปพิสูจน์ไง เขาพากันไปพิสูจน์แล้วเจอจริงๆแล้วก็ เจอฝนตกเจออะไร ทีมงานก็เจอ
อืม
เลยทำรายการไม่ได้
อืม
ดูในเฟซนะ เจอจริงๆไอ้ตรงที่เขาเล่าอ่ะ แถวอะไรนครนายกตอนเนี้ย
อืม
ขับรถแล้ววิ่งตามรถอ่ะเขาเคยเห็น
อืม
แต่ว่าเขาคุยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาว่าเขาเจอ พากันเจอจริงๆอ่ะ
คือ ถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์จะไม่เข้าใจผมคนหนึ่ง เคยขับรถ แล้วผีวิ่งตาม มันน่ากลัว นะ น่ากลัวแล้วก็หลอน
ใช่เขาจะทำให้เป็นอุบัติเหตุไง
เราจะ ขวัญผวา แล้วก็
ใช่
จะกลัวว่ามันจะตามถึงรถเราแล้วมันจะเข้ามาทำร้ายอะไรเรา นะ แต่ถ้าเกิดขับไปเรื่อยๆให้ตั้งสติให้ดีอย่าตกใจคุมรถให้ดี
ใช่
พอมองไปอีกแวบหนึ่งบางครั้งก็หายไปแล้ว นะครับหายไปแล้ว คือแต่โดยบางครั้งที่วิญญาณเขาตามเขาวิ่งตามหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลนะ เขาอยากได้บุญ เมื่อวานนี้ผมก็นั่งดูคลิปรายการอะไรมู อะไรไม่รู้เพิ่งรายการใหม่ ก็เขาจะมีเชิญดารา บางคนมา แล้วก็เมื่อวานเขาทำเรื่องที่คนดำน้ำ หาของเก่าในแม่น้ำในอยุธยา ที่ใส่เป็นหัวเหล็กแล้วก็มีข้างหน้าเป็นกระจกนิดหนึ่งแล้วก็ต่อสายยาง พ่นถังออกซิเจนลงมาในสายยาง คนที่เขาไปเก็บนี่ก็เป็นรุ่นลูกนะครับ รุ่นพ่อเขาก็ทำมา คือผมยอมรับนะจิตใจพวกนี้นะ สุดยอดอันดับหนึ่ง ถ้าเป็นผมผมไม่เอานะอาชีพนี้เพราะว่า กลัวจระเข้กลัวงูกลัวอะไรที่มันอยู่ในน้ำที่มองไม่เห็นนะยิ่งลงไปลึก เขาบอกเคยลงไปลึกไม่แน่ใจว่าเกือบถึง20เมตรหรือ15เมตรหรือเท่าไหร่ ลึกมากเลย แต่ถ้าเกิดตื้นๆแล้วเวลาลงไป สิ่งที่เขาเจอบางครั้งก็เจอหัวกะโหลกคน นะ บางครั้งก็เจอหัวกะโหลกช้าง หัวกะโหลกจระเข้ โอ้น่ากลัวนะ แล้วก็ก่อนลงไปก็ต้องมีคาถาทำพิธี ไหว้ นะครับ ไอ้หัวที่เขาใส่ไปมันคล้ายๆแบบกลมๆอะ กลมๆเป็นเหมือนถังนะ ถัง ครอบหัว เขาบอกหนักประมาณ20กิโล แต่พอลงไปในน้ำมันมีอากาศด้วยใช่ไหมมันจะเบา จะไม่หนักเหลือประมาณครึ่งกิโลหรือเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ได้จำรายละเอียดนะโดยประมาณ แล้วเวลาลงไปในน้ำเนี่ยลองนึกนะคลองของอยุธยาแม่น้ำมันก็จะเขียวๆใช่ไหม เขาบอกว่าพอลงไปเนี่ย มันมองไม่เห็นอะไรอ่ะ ได้แต่ใช้มือคำไปคำจับไปเรื่อยๆแต่คือที่เขามองเขาก็จะเห็นแบบเป็นแม่น้ำเขียวๆไง นะแต่มองไม่เห็นของใช้มือคลำยอมรับจริงๆว่า จิตใจเขาสุดยอด แต่เขาบอกรายได้ตรงนี้ก็เลี้ยงตัวได้นะครับ แล้วก็ คนที่เขามีตาทิพย์มีญาณทิพย์ญาณพิเศษ ชื่ออะไรไม่รู้นะรายการนี้เพิ่งมีออกมา 4-5 ไม่ถึง10ตอนไม่ถึง10ตอนที่เขาทำรายการผมก็เพิ่งไปดูไม่นานมาก นะครับ ก็คนที่เขามีสัมผัสพิเศษ เห็นผีเขาบอกว่า อย่างหัวกะโหลกเนี่ย เขาก็สื่อกับคนนี้ว่า คนที่ดำน้ำเนี่ยทำไมไม่เอาเขาขึ้นมา คือเขาอยู่ในน้ำนานแล้ว เขาอยากให้ช่วยให้เอาขึ้นมา เพื่อจะได้ไปผุดไปเกิดเขาไม่อยากอยู่ในน้ำ นะ ส่วน หลายๆวิญญาณที่อยู่ในน้ำ คนที่มีตาทิพย์เขาก็เห็นว่าผู้ชายที่ไปเก็บของใต้น้ำเนี่ย เวลาขึ้นจากแม่น้ำมาเนี่ย จะมีวิญญาณเหมือนเป็นมือเป็นตัวของผี ที่อยู่ในน้ำตายแล้วอยู่ในน้ำเนี่ย พยายามจะ ตะกุยจะอยากจะเกาะ จะจับตัวผู้ชายเนี่ย ขึ้นมาด้วยบนบก แต่พอสักพักก็จะหลุดไปขึ้นไม่ได้จับไม่ได้ ก็อันนี้ก็ มันคล้ายๆ เป็น ดวงจิตสุดท้าย อาจจะตายในน้ำ สองก็คือ เป็น อาจจะโดน จับถ่วงน้ำก็ไม่แน่ สามก็คืออันนี้ผมสันนิษฐานนะ สามก็คืออาจจะ เป็นกรรมเป็นวิบาก คุณเบนซ์บอกตัวตายตัวแทน บางคนก็บอกว่ามี บางคนก็บอกไม่มี แต่สำหรับผมชอบดูรายการผีหลายรายการ สวัสดีคุณพี่ฟุกครับผมยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับผมก็ชอบดูหลายรายการ วัดในอดีตก็ไปบ้างวัดที่พระบอก คนบอกว่าฮือฮาลือว่าเนี่ยที่วัดเนี่ยหลวงพ่อรู้มีญาณวิเศษมีอะไรต่ออะไร ก็จะเตือนทุกคนนะ ผมไม่ได้มาอวดเก่งหรือมายกตนข่มท่านหรืออะไรนะ ก็บางวัดก็ไปเป็น10 ปี นะครับไปทำบุญแล้วก็ไปดูแหละ ว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยอย่างเจ้าอาวาสวัดเนี้ย พูดเหมือนตาเห็นเลยอะไรเงี้ยนะ รู้เห็น ดูอนาคตรู้จิตวิญญาณรู้อะไรต่ออะไรเอ๊ะเห็นจริงไหม สุดท้ายก็โดนให้สึกหาลาเพศไป คือ นอกจากไม่ได้เห็นจริงแล้วบางครั้งก็เหมือนเพี้ยนนะเพี้ยนไปไม่ปกตินะ นั้นเวลาที่ทุกคนไปเจอใครอะไรที่อาจจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยคนเนี้ยเป็นเลิศเป็นอะไรเนี่ย คุณต้องใช้ปัญญาวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะ อย่าเพิ่งเทใจไปหมดว่าโอ้โหนี่สุดยอดเลยอันนี้หลวงพ่อฉันเคารพศรัทธา มีคนมีปัญญาเป็นลูกศิษย์เยอะอะไรเยอะอย่าไปคิดอย่างนั้น คำโบราณที่บอกดูคนให้ดูให้นานๆยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าคนที่มีเซนส์มีสัมผัส เขาก็จะรู้โดยเซนส์ลึกๆว่าบางครั้งมันตะหงิดตะหงิด นะ และถ้าคนมีตาทิพย์สัมผัสได้จะรู้เลยทันทีว่าเนี่ย ใช่ หรือไม่ใช่ชัวร์หรือมั่วนิ่ม ของแท้หรือของไม่แท้นะครับ ของแท้หรือของไม่แท้ นะ ก็เป็นการ ต้องใช้บุญใช้อะไรแต่จะขอแนะนำนิดนึงนะ ถ้าไปเจออะไรที่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดใช่ไม่ใช่ เวลาทุกคนทำบุญนะ จุดธูปหรือไม่จุดธูปอธิษฐานไปเลย เช่นสมมุติสงสัยว่าพระรูปนี้ หรือนายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ รู้เห็นจริงถูกต้องไหมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา พระพุทธรูปอะไรอธิษฐานไปเลย ว่า ขอข้าพเจ้า รับรู้ พระรูปนี้หรือคนคนนี้ บรรลุจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงขอให้รับรู้มีอะไรมากล่าวเตือนมีมาบอกหรือขอให้เห็น ให้อธิษฐานเป็นอย่างนี้ นะครับ อธิษฐานบ่อยๆแล้วถ้าไม่ใช่ขอให้เราห่างไกลออกมานะครับห่างไกลออกมา คุณ ผมไม่พูดแล้วกันอ่านอย่างเดียวพอ ก็ ทำรายการอยู่ครับผม ไม่มาไม่มี ออกคุยกันเองเนาะไม่เกี่ยวกับผมนะ การเป็นผู้จัดนี้บางครั้งคนมาโพสต์อะไรนี่ บางข้อความอย่าไปอ่านนะ อ่านแล้วตอจับผิดได้นะเข้าใจเนาะให้มองผ่านไป ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่บางคำพูดผิดกฎ TikTok เรียบร้อย
มองยังไงอ่ะดูได้ไหมดูได้ไหม
ฮะ
ดูได้ไหมดูอย่างเดียวได้ไหมครับอาจารย์
ดูอย่างเดียว ดูแต่ตา
ครับ
มืออย่าต้องของจะเสีย
ไม่ต้องอ่าน
ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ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 อาจารย์ครับ เรา คุยก็ได้ครับแล้วแต่
<laughs> ตอนนี้รอคนมาเล่าเรื่องผีนะครับคุณเชิญคุณสมชาติพูดเชียร์แทนผมหน่อยว่าใครเคยเจอผีเชิญขึ้นมาเล่าหน่อยนะครับอย่าเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว
ครับในห้องนี้นะครับที่ทั้งยังหลับแล้วยังไม่หลับนะครับก็ มีเรื่องประสบการณ์ที่น่าขนหัวลุกขี้แตกก็ขึ้นมาเล่าได้นะครับ
สมชาติเคยหลับนะจ๊ะเคยหลับแล้วจ้าอย่ามาย้ำบ่อยๆหลับหลับเนี่ย
ก็
<laughs>
นะ หลับเนี่ยอย่ามาย้ำบ่อย
วันนั้นสมชาติหลับและกลด้วยนะครับผม
อย่าย้
อ๋อคุณอาริสาบอกว่าสวดมนต์แล้วผีไม่มาเลย
ไม่ได้หลับผมทำจิต
คุณอาริสานี่เป็นเคสเหมือน ตอนนู้นนะครับก็คือว่า โดนผีมาลวนลามนะครับ แล้วผมก็แนะนำให้สวดคาถาชินบัญชร
อุ้ย
นะครับ
อืม
ก็ได้สวดแล้วก็บอกว่าผีไม่มาอีกเลยดีใจด้วย ครับ
ำโชคสมชาติเขาไปห้องนั้นน่ะเขารู้ ด้วย
ห้องไหน
สมชาติเขาไปห้องนั้นน่ะสมชาติน่ะ
ไปห้องไหน
เขามีห้องอยู่
ห้องไหนอะ
เขา
ของผม
ตอนนี้คุณสมชาติเขาเคยเป็น FC เหมือนคุณป้อมเลยเขาเป็น
ห้องไหนอะพี่
FC แน็กชาลีกับ กามินน่ะ ตอนนี้ก็ broken heart ไปแล้วเสียใจไปแล้ว ตอนนี้ขุยอันมาแล้วขุยอัน เดี๋ยว
ก็คุยอันวันนี้คุยกระเป๋าไปอันหนึ่งแล้ว
ผมขุยไผ่เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ ผมดูคลิปตอนหนึ่งที่แน็กได้เจอขุยอัน
ไม่ป้อมไม่ได้คุยอัน
ผมจะบอกว่า
โนโน ผมได้คนเดียว
แน็กเขาไม่ชอบอ่ะเขาชอบผู้หญิงตัวใหญ่ พอเขาพูดเนี่ยดูรู้เลยว่า
อ๋อ
สีหน้าท่าทางเขาเนี่ยน่าจะเหมือนผิดหวังเขานึกว่าขุยอันตัวใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่พี่โจ๊กพูดถูก
แต่วันนี้
ผมชาติไหนจะยืดได้อย่างเดียวคุยอัน
ไม่แต่วันนี้ผมเห็นคนเป่าคุยอ่ะ
โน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 
ครับ
โน
ผมเป็นคนเป่าคุยด้วยเพลงขวัญเรียมผมเข้าห้องผิด
โน ไม่ใช่ขุยอัน
อ๋อขวัญเหลี่ยมนะครับขวัญเหลี่ยม
ขุยอันโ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 น
ผมเข้าขวัญผิดเข้าห้องผิด แต่หน้าคล้ายอาจารย์โชคเหมือนกันนะเขาเป่าสอนคนเป่าคุย
ครับ ผมก็ตกใจไงว่าเหมือนผมมีฝาแฝดไงไม่รู้ ใครไม่รู้นะครับ แล้วก็จัดฉากคล้ายๆผมเลยมันมีดวงจันทร์ด้วยใช่ไหมฉากมันนะใช่ไหม
อลังการเลยครับ เดี๋ยวเขาจะเล่นเปียโนอีก
มีไฟ ใช่เปียโนตั้งแต่มาทำช่องผีนี่เปียโนไม่ได้เล่นเลยนะครับ
พี่ผมว่าตอนนี้นะผมเท่าที่เห็นนะผมยังไม่เคยเห็นผู้ชายสอนเล่นเปียโนเลยนะมีเป่าคุยมีละ อาจารย์อลันน่ะแล้วก็พี่โชคแล้วคนอื่นผมไม่รู้แต่เปียโนผู้หญิงมีหลายคนแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยแต่ผู้ชายไม่มีเลย
อืม ครับ ครับก็เมื่อก่อนก่อนผมจะเรียนเปียโนบางครั้งคนก็มองว่าผู้ชายเล่นเปียโนเนี่ยมันจะเป็นตุ๊ดหรือเปล่านะครับใช่ไหมครับ แต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าผู้ชายก็เล่นคีย์บอร์ดเปียโนก็ในวงสตริงมันก็มีอยู่นะครับผม
ไม่เกี่ยวค่ะพี่โชคไม่เกี่ยวฝรั่งเขาให้ลูกเขาเล่นเปียโนเยอะแยะไม่เกี่ย่ว
ใช ไม่แต่บางครั้งความรู้สึกของคนไงว่าเอ้ยผู้ชายต้องตีกลองผู้ชายต้องดีดกีตาร์ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว
เอ๊ะผู้ชายตีกลองกับผู้ชายตีไอ้นั่นคล้ายกันไหมครับอาจารย์คำหลังผมไม่ขอพูด
คนบ้านเราอาจจะเป็นอย่างนั้น นี่ไอ้ พี่โชค อันพูดซับซ้อน
อ่า คุณสมชาติเขาจะพูดว่าตีหม้อนะครับผม คือว่ามันเป็นอาชีพที่อินเดียครับผู้ชายเขาจะตีหม้อดินนะครับหม้อดินให้มันกลมๆทำเครื่องปั้นดินเผานะครับผม
อ๋อ อ๋อ หมุน ใช่ไหมครับ อ๋อ
เวลาเขาตีเขาก็จะนึกถึงหน้าคุณสมชาตินะครับ <laughs> นะครับ
คน
พี่โชคพี่โชคอ่านคอมเมนต์ที่ว่าอะไรเนี่ยคน
ข้างล่างคุณ
อย่า
ลุกปวด
นั่นเนี่ย
ไปอ่านอย่า
ท้องเหรอ
คุณ
ไปอ่านอะไรไม่ดีอย่าไปอ่านต่อเขาฟังอยู่เขาจับ
ปานิชเนี่ย คน
ไม่ใช่
คำอยู่
เขาบอก ไม่ใช่เขาบอกปวดท้องเขาว่าคนลุกปวดท้องกับคนลุกเห็นผีตื่นเต้นมันเหมือนกันไหมครับอาจารย์ข้างล่างเขาบอก
อย่าไปอ่าน พี่โชคบอกอย่าไปอ่าน
อ๋อ
ผมจะไปอ่าน
อันนี้พี่โชคร้องอ๋อเลย
โอเค อันนี้เป็นความรู้ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับผม
พี่โชคร้องอ๋อ
อ่
สมชาติเมื่อ
ไม่
า
กี้พี่โชคบอกอย่าไปอ่าน
เหมือน
คำถามนะครับ
ร้องอ๋อเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เราไม่ให้อ่านละออเลยนะ
คุณ คุณ อ่านว่าบัณฑิตอะ แพนทิตบัณฑิตใช่ไหม ถามว่าคนลุกปวดท้องหนักกับคนลุกเห็นผี
BAN อ่านว่า พันพัน
ตื่นเต้นเหมือนกันไหมครับ
พันติด
มันเป็นอย่างนี้นะครับพันทิตอ๋อ
ไม่เหมือน
คือเวลาปวดท้องหนักเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันเป็นท้องผูกหรือท้องเสีย ถ้าท้องผูกเนี่ยก็ต้องใช้แรงเบ่งเยอะนะครับผม โดยมากท้องผูกนี่ขนไม่ค่อยลุกครับผมขนหดหมดนะครับเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะนะครับ ไอตอนก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำพอท้องผูกก็จะขนไม่ค่อยลุกนะครับผมแค่
ไม่เหมือน
ตึงๆมีอะไรตุนตุยตุยนะครับผม <laughs> อธิบายละเอียด <laughs> ส่
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่โชคพูดจริง
วนถ้าเป็นท้องเสียนะครับผม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อันเนี้ยขนลุกนะครับขนลุกขึ้นชูชันเลยนะครับเพราะว่า
ชาติ
ถ้าไปไม่ทันแล้วจะมีเรื่องเยอะนะครับผม
ชาติให้ข้าวลูกแล้วเนี่ย
วันนี้ให้เร็วพี่ให้เร็ว
ตอนนี้ เวลาเห็นผีเนี่ยนะครับ การที่ขนลุกเนี่ยมันจะเกิดจากแบบว่าน่ากลัว เช่น มันมายืนแบบ ผมปิดหน้านะครับแล้วก็ มายืนแบบน่ากลัวมากอันเนี้ยจะเจอแล้วแบบขนลุกแบบ ก็บางคนก็จับไข้หัวโกนขนลุกแล้วก็หัวโป้งเหน่งไปเลยนะครับผม หัวโกนไปเลยไงใช่ไหม มันจะน่ากลัวกว่าเยอะมันจะลุกเยอะกว่าเยอะนะครับผม
ใช่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ
ไอ้ซีนน่ากลัวกับคนลุกไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือน
ครับ
ต่างกันเยอะเลย
ถ้าคุณ พันทิพย์ อยากจะรู้จริงๆก็ คืนนี้อยู่ใกล้ป่าช้าไหมครับ ให้เข้าไปคนเดียวเดินเข้าไป ลึกๆลึกๆนะครับผมเดินเข้าไปนะครับ
เดินเข้าไปไอ้เหลือมมาไปแดกก่อน
<laughs>
แล้วเจอผีปุ๊บไอ้เหลือมมาไปแดก
แล้วก็เอาธูปหนึ่งดอกไปจุดเลยว่า ผี อยากรู้ว่าเจอผีแล้วขนลุกไหมแค่ไหน ช่วยมาให้ผมขนลุกด้วยนะครับไปบอกเขานะครับ ไปรู้ด้วยตัวเองเรื่องพวกนี้ต้องรู้ด้วยตัวเองแล้วจะ ถึงบางอ้อนะครับ ก็ แต่อยู่ที่ว่า ใจกล้า กล้าพอไหม นะครับ ก็ต้องเจอสยองขวัญแหละคนจะลุกมากเลย นะ อ่ะ ผมจะเล่า ผีรุ่นพี่รุ่นน้องที่